สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะอักษรต่ำของเราก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เราไปดูกันนะคะว่าเจ้าชายจะได้เจอเจ้าหญิงหรือไม่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปที่เมืองอักษรต่ำกันเลยค่ะ
เมือง
อักษรต่ำ เจ้าชายได้ผ่านด่านของเจ้ามังกรเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เจ้าชายก็จะเปิดประตูของพระราชวังเพื่อเข้าไปข้างในแล้ว ในพระราชวังเจ้าชายได้พบกับพระราชาและพระราชินีของเมืองอักษรต่ำ พระราชาถามเจ้าชายว่าเจ้าเข้ามาที่เมืองอักษรต่ำของข้าทำไมหรือ เจ้าชายได้ตอบพระราชาไปว่า ข้าหลงรักเจ้าหญิงตั้งแต่แรกพบหน้า วันนี้ข้าจึงอยากมาพบกับเจ้าหญิงอีกสักครั้งหนึ่ง พระราชาเมื่อได้ยินเจ้าชายพูดดังนั้น จึงได้ปรึกษากับพระราชินี ทั้งสองบอกกับเจ้าชายว่าเจ้าจะต้องผ่านด่านทดสอบอักษรต่ำของข้าไปให้ได้ก่อน เมื่อเจ้าสามารถผ่านด่านทดสอบและสามารถอ่านประโยคอักษรต่ำได้ ข้าถึงจะให้เจ้าได้พบกับเจ้าหญิง ถ้าพร้อมแล้ว เจ้าจงไปทดสอบอักษรต่ำบัดเดี๋ยวนี้ ทดสอบอักษรต่ำ
เราไปช่วยเจ้าชายนะคะในการปฏิบัติภารกิจกันเลยนะคะกับอักษรต่ำนะคะมีตัวตุ่นมาโผล่มานะคำว่าน้ำกับฝ้ายคำไหนใช่น้ำถูกต้องนะคะดูซิมีตัวอะไรโผล่มาอีกนะคะ ถ้าเป็นอักษรต่ำนะคะวิ่งวิ่งใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมใช่แล้วนะวิ่งน้ำโองโองใช่ไหมโองไม่ใช่ง่วง จ้างใช่ไหมจ้างเป็นอักษรกลางนะคะข่าวโดนตีหัวไปแล้วนะคะ น้ำถูกต้องมีอะไรอีกเรือถูกไหมถูกต้อง ย้าย ย้ายก็ใช่นะคะน้ำโอเค ได้เพิ่มคะแนนเป็น59คะแนนแล้วนะคะอ๋อเยี่ยมเลยต่อไปเลเวลที่2นะคะ ดูซิมีคำอะไรบ้าง ดินใช่ไหมเพื่อนเพื่อนถูกนะคะดินไม่ใช่นะคะ ดินเป็นอักษรกลางม้าม้าถูกต้อง ย้ายย้ายกับน้ำนะคะโอเคจ้าเอ๋ต่อไปเป่าเป่าไม่ใช่นะคะเป่าอักษรกลางเข้าเข่าอักษรสูงนะคะ ผึ้งใช่ไหมผึ้งอักษรสูงไม่ใช่ช้างถูกต้องนะคะม้าก็ใช่นะคะ ว้าว ได้คะแนนโบนัสอยู่ที่ 128 คะแนนนะคะ มาดูเลเวลที่ 3 กันนะคะ คำว่าล่อง ล่อง โอ้ ล่องมาอีก2คำ ผึ้ง โอ้ ไม่ใช่ ฝ้าย ฝ้ายไม่ใช่ เพื่อน เพื่อนใช่นะคะ ดิน ดินใช่ไหม เพื่อน เพื่อน เพื่อนถูกต้องนะคะ เรือ ม้านะคะ เพื่อนมาอีกแล้ว ม้า วิ่ง ม้า ม้าถูกต้อง ได้คะแนนโบนัสอยู่ที่ 197 คะแนนแล้วนะคะ ต่อไปเลเวลที่ 4 นะ เที่ยว ม้า ล่อง ม้านะ ใช่แล้วนะ อันไหนอีก โอ้ มาก็มาเยอะแยะเลยนะคะ เจ้าตัวตุ่นนะ วิ่ง ถูกต้อง โอเค ไป 257 คะแนน เปลี่ยนไป 276 คะแนนแล้วนะคะ มาดูเลเวลที่ 5 กันต่อ ใช่เอ๋กินกับน้ำ อันไหนน้ำ ถูกต้อง เพื่อน ถูกต้อง ม้า ถูกต้อง ม้า ม้า เที่ยว น้ำ โอ้ 363 คะแนนแล้วนะคะ ไป เลเวลที่ 6 ต่อเลยค่ะ ฝ้าย กิน เรือ เที่ยว เรือกับเที่ยวนะคะ จ้าง ไม่ใช่ ย้าย กิน ของ เที่ยว 433 คะแนนนะคะ
อ่านประโยคอักษรต่
แบบหัดอ่านภาษาไทยเล่ม 3 ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาอ่านเรื่องของอักษรต่ำนะคะในรูปของประโยคกันนะคะ ให้หนูเปิดไปที่หน้า 32 นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านพร้อมกันเลยนะคะ มอแอแมเอกแม่คออาคาโทคาอเอาเอาคออาคาเอกค่าชอเอาเชาเอกเช่าทออีทีเอกที่ปอไอไปหอไอไหโทให้ตออาตาสออาสา แม่ค้าเอาค่าเช่าที่ไปให้ตาสา ตออาตาสออาสา มอไอไมเอกไม่อเอาเอาตออาตาสออาสา มออีมีนออำนำโทน้ำจอไอใจ ตาสาไม่เอาตาสามีน้ำใจ มอแอแมเอกแม่ดออูดูพออพอเอกพ่อขออีขี่ไม้เอกขี่มออามาโทม้านอไอในรอไอไรเอกไร มอเอือเมือเอกเมื่อชอเอาเชาโทเช้านออีนีโทนี้ แม่ดูพ่อขี่ม้าในไร่เมื่อเช้านี้ ตออาตาลอเอาเลาเอกเล่าวออาวาเอกว่าออาอาชออูชูจอไอใจ คออือคือ นออานาโทนาทอแอแทโทแท้ทอแอแทโทแท้ ตาเล่าว่าอาชูใจ คือน้าแท้แท้ ทออีทีเอกที่ทออาทาเอกท่านออำนำโทน้ำมออีมีสออาสาลออาลายอโอโยโทโย ยอเอเยโทเยขออาขากอเอเก ที่ท่าน้ำมีศาลาโยเยขาเก รอเอาเรามอไอไมเอกไม่รออูรูโทรู้วออาวาเอกว่าทอเออเธอชออือชื่อเอกชื่อซอแอแซเอกแซ ออะอะรอไอไร เราไม่รู้ว่า ธอชื่อแซ่อะไร มอแอแมเอกแม่ ชอไอชัยโทใช้ นออานาโทนา ปอไอไป ซออือซือโทซื้อ ทออทอเอกท่อ นออำนำโทน้ำ สออีสี ฟออาฟาโทฟ้า แม่ใช้น้าไปซื้อท่อน้ำสีฟ้า ทออทอเอกท่อ กอเอาเกาเอกเก่า มออีมี รออูรู นออำนำโทน้ำ รออัวรัวเอกรั่ว ชอไอชัยโทใช้ มอไอไมเอกไม่ ดอไอไดโทได้ ท่อเก่ามีรูน้ำรั่วใช้ไม่ได้ ปออูปูเอกปู่ ยออายาเอกย่า วออาวาเอกว่า จออาจะ มออามา หออาหา รอเอาเรา ทออีทีเอกที่ นออีนีเอกนี่ ปู่ย่าว่าจะมาหาเราที่นี่ ตอแอแต่เอกแต่ วออาวาเอกว่า จออาจะ มออามา ชออาชาโทช้า มออามา วอเอเว ลออาลา คออำคำเอกค่ำ คออำคำเอกค่ำ แต่ว่าจะมาช้า มาเวลาค่ำค่ำ หอไอไหโทให้ รอเอาเรา ทออำทำ พออะพะ ลอโอโลโทโล รออรอ ทออาทาเอกท่า วอไอไวโทไว้ ให้เราทำพะโลรอท่าไว้ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาฝึกอ่านเรื่องต่อไปนี้กันค่ะ ในภาพนะคะหนูจะเห็นว่ามีคุณตาแล้วก็มีงูเห่า คุณตากำลังจะตีงูเห่านะคะ มาดูซิว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ มอเอือเมือเอกเมื่อ ชอเอาเชาโทเช้า นออีนีโทนี้ เมื่อเช้านี้ ตออาตา ขอเอาเขาโทเข้า ปออาปาเอกป่า ปอไอไป หออาหา มอไอไมโทไม้ มออามา ทออำทำ รออัวรัวโทรั้ว ตาเข้าป่าไปหาไม้มาทำรั้ว ตออาตา ลอเอาเราเอกเล่า วออาวาเอกว่า จอเออเจอ งออูงู ดออุดุ นอไอใน ปออาปาเอกป่า ตาเล่าว่าเจองูดุในป่า ตออาตา งอเอือเงือโทเงื้อ มอไอไมโทไม้ ทอเอาเทาโทเท้า สออูสูโทสู้ ลอไอไลเอกไล่ งออูงู ปอไอไป ตาเงื้อไม้เท้าสู้ไล่งูไป งออูงู ขออูขู่ไม้เอกขู่ ฟออฟอเอกฟอ ฟออฟอเอกฟอ สอไอใสเอกใส่ งูขู่ฟ่อฟ่อใส่ ตออาตา ลอเอาเลาเอกเล่า หอไอไหโทให้ นออานาโทนา ตาเล่าให้นา นออานาโทนา มอไอไมเอกไม่ ชอเอือเชือเอกเชื่อ นาไม่เชื่อ หออาหา วออาวาเอกว่า ตออาตา มอโอโมโทโม หาว่าตาโม ลอแอะและ ทออาทาโทท้า หอไอไหโทให้ ตออาตา พออาพา ปอไอไป ดออูดู และท้าให้ตาพาไปดู ตออาตา วออาวาเอกว่า มออีมี นอแอแนเอกแน่ ทอแอแทโทแท้ ตาว่ามีแน่แท้ มอไอไมเอกไม่ รออรอ ชออาชาโทช้า ไม่รอช้า พออาพา นออานาโทนา ปอไอไป ลออาลาเอกล่า งออูงู ทออีทีเอกที่ วออาวาเอกว่า นอไอใน ปออาปาเอกป่า พาน้าไปล่างูที่ว่าในป่า
หลังจากที่เจ้าชายได้ผ่านการทดสอบมาทั้งสองอย่าง พระราชาและพระราชินีเห็นถึงความตั้งใจและความเพียรพยายามของเจ้าชายเป็นอย่างมาก จึงอนุญาตให้เจ้าชายได้พบกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงของเมืองอักษรต่ำเป็นที่เลื่องลือในความงาม บรรดาเจ้าชายน้อยเจ้าชายใหญ่ทั้งหลายต่างตกหลุมรักกันไปถ้วนหน้า ทันทีที่เจ้าชายได้เห็นเจ้าหญิงของเมืองอักษรต่ำ เจ้าชายก็รู้สึกตกหลุมรักขึ้นมาทันที
เจ้าหญิงชมเจ้าชายว่าเจ้าชายเก่งมากเลยที่สามารถอ่านคำอักษรต่ำได้ถูกต้องหมดเลย แล้วนักเรียนล่ะคะจำได้ไหมว่าอักษรต่ำมีตัวอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้นะคะ หนูสามารถย้อนกลับไปดูที่อักษรต่ำในตอนที่ 1 ได้นะคะ